5 4 3 2 ไป กินไหมครับ เพื่อกินฟรี นี่ระหว่าง สิงห์เพชรกับ เสือตาลนะ คนละหอพอดีนะฮะอย่าไปเจอหอเดียวกัน อ๋อคนละเรื่อง นะครับ พระอมนะครับตอนนี้เสือตาล มาอืดพระอมครับ อ้าวอ้าว อ้าว พี่ครับขอน้ำซุปอีกถ้วย ไม่มีน้ำซุปเลย อ้าวอ้าวอ้าว ไหวไหมครับไหวไหมครับ
ไม่ได้รสชาติเลย
กูไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้
ตอนนี้เรา เร็วครับกินเร็วครับ เร็วครับ ร้านไม่รับทำศพนะครับ งำ อันนี้เล่นด้วยไหมฮะ
ไม่ครับสู้ไม่ไหวแล้วพี่
ตอนนี้จานมอสจะหมดแล้วฮะจะชนะแล้ว ชนะ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นนะ อุ้ย เราลองกินเร็วไปน้ำเขา
ยังว่าเราเกี่ยงกับมันไก่
เออ ตอนนี้สิงห์เพชรครับ เพชรมาแล้วจะหมดแล้วฮะ หมดแล้วครับ
คุณจะหัวเราะทำไมเนี่ย
ผมกลัวกินไม่หมด
อย่าเรื่องคำที่พูดไปเลยครับ
ไม่แพ้ใจวันนี้ โอ้โห มันจะติด
รอผมแล้วมีการขาความไม่เห็นว่า
รอดนะ
เราขอสามคำขอสามคำให้จานหน่อย
เบบี้มาก
สามคำยังไงของมัน
ๆคุณจะมาขอแล้วผมใช้สมาธิเนี่ย คำท้ายๆเราจะรสชาติกันหน่อยนะครับดูกัน
จะรู้แล้วฮะ กระเป๋าตังค์ใครกำลังดิ้น อันนี้จะสั่งเพิ่มไหมครับ
เพลงว่าจำไม่นะวันนี้
กินเร็วครับกินเร็วไม่ให้กินว่าคนอื่นพระองค์ ยอมแพ้ไหมครับ ฮะ ยอมแพ้ไหมฮะ พูดกับผู้แพ้ด้วย
ผมเรียบร้อยแล้วครับพูดไม่ได้จริง
คนชนะครับ
ผมบอกคุณแล้ว
บอกว่า
ศักดิ์ศรีมันค้ำคอคุณจะท้าอะไรดูดี
ผมพูดคำเดียวนะ ผมไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
ๆเหมือนกันแม่งคือได้กินเอารสชาติอ่ะ มันดีเลยอ่ะ
จะสู้ไม่ได้จริงได้จ่ายให้เขาแล้ว เอามาหนาวมาหนาว
เดี๋ยวนะอะไรนะ
เอาใหม่ไหมคือถ้าเนี้ยมันเยอะเกินผมไม่ชนะเอง
อีกแล้วมึง
ถ้าแค่นี้ผมชนะ
ครั้งหน้ารับคำท้าไหมครับ
ผมก็ได้เสมอ
ถึงยังจะท้าเขาต่อ ได้ ได้
ครับผมแมตช์ต่อไปผมขอแก้มือกับรัตนมุกแล้วกันนะครับ
ครับ
ด้วย
เป็นอะไรครับเป็นอะไร
การกินก๋วยเตี๋ยวหนองบัวซอจัมโบ้ครับผม
โอเค
ผม ก็ยังไงก็รับคำท้าแหละแต่ผมก็บอกนิดนึงให้ลุ้นได้ก่อนว่าผมก็ไม่ถนัดก๋วยเตี๋ยว
แต่ครั้งหน้านี่ ถ้าใครแพ้แท็กซี่สักขวดให้ทุกคนได้ไหม
เออ
ได้
ก๋วยเตี๋ยว50 บาทก็ธรรมดา
เนี่ยค่ากล้องกูเนี่ย
ครั้งหน้าแต่ผมมั่นใจครั้งหน้าผมต้องเป็นผู้ชนะ
เออ โอเคไหมเนี่ยขวดละ10
นะครับ
บาท
ได้
โอเค
ใครที่ไปกินด้วยเนี่ย
ได้
โอเค
แต่ต้องเป็นหลังสิ้นเดือนนะ
ได้
เออก็ช่วงต้นเดือน
ช่วงเงินเดือนออก
เออโอเค
วันนี้ก็กินข้าวฟรีอะเนาะก็โอเคขอบคุณเจ้าภาพมากนะ
นี่
ยอม
<laughs>